ค่ะ ตอนนี้บันยันก็อยู่ที่หมูสะเต๊ะของท่านผู้ว่าแล้วนะคะ เดินสายแดกมาถึงที่จะแดกแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าอยากจะสอบถามท่านผู้ว่าหน่อยค่ะว่า ก่อนจะมาทำหมูสะเต๊ะเนี่ยทำอะไรมาก่อนอะเอาอย่างนี้ทำอะไรมาก่อนค่ะก่อนจะมาทำ
ทำอะไรมาก่อน
ค่ะ
ครับก็ทำงานบริษัทนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในรายการสภาโจ๊ก
อ่า ค่ะ
ในช่วงที่ผู้ว่าอภิรักษ์เขากำลัง
กำลังฮอตใช่ไหม
กำลังเล่นการเมืองหรือเป็นผู้ว่ากทมนะฮะ
ค่ะ
แล้วพอจังหวะพอดีพอดีเราก็ได้ถ่ายทำเราไปให้ความสุขกับชาวบ้านเขานะฮะเดินสายไปทุกจังหวัดนะฮะช่วงนั้นก็เป็นจังหวะดีที่ท่านนายกคนปัจจุบันของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเข้ามาดูแลบ้านเมือง
ค่ะ
รายการสภาโจ๊กของเราก็เลยต้องหายไปผู้ว่าก็เลยต้องหายไปจากจอ
อ๋อจะขายไปจากจอ
ครับ ครับผมก็เลยต้องมายึดอาชีพหมูสะเต๊ะ
ค่ะหมูสะเต๊ะแล้วทีเนี้ย
นะครับ ครับอันนี้อันนี้คือเป็นเป็นอาชีพที่ผมทำอยู่
ค่ะ ดีมากค่ะ
ปัจจุบันณปัจจุบันเนี่ยผมก็ทำตรงนี้อยู่ผมขายอยู่ที่สนามม้า
ค่ะ
แล้วก็จังหวะโชคดีเหมือนกันว่าสนามม้าท่านประยุทธ์ก็เอาคืนไปอีก
อ๋อ โอ้โหท่านจะไม่รู้จะเอาคืนไปถึงไหนเนาะเอออย่าพูดถึงท่านเลย
อ่าเขา ครับแล้วก็เลยต้องมาหาพื้นที่ตรงนี้
จ้า
ได้หนึ่งเดือนละหนึ่งเดือนละสำหรับที่จะขุดพื้นที่ขายอยู่ปกติผมก็ขายตามออนไลน์แบบนี้
ค่ะ อ๋อ
นะถ้าเอ่ยชื่อไปว่าหมูสะเต๊ะผู้ว่าสภาโจ๊กเนี่ยคนจะรู้จัก
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ก็เลยอยากให้ พี่บรรเย็นแม่บรรเย็นเนี่ยมาลองชิมดูนะฮะแล้วให้ให้ท่านผู้ชมที่ได้ดูรายการเนี่ยถ้าผ่านมาแถวบางแคเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
แวะมากินหมูสะเต๊ะผู้ว่าสภาโจ๊กนะครับ
ค่ะ โอ้ได้เลยค่ะพอดีเลยบันไดก็อยู่แถวนี้เหมือนกันค่ะอยู่ท่าข้ามเนี่ย
เอ่อนี่ฮะดูดูหน้าตาเนี่ยฮะดูหน้าตาใช่ไหม
โอ้หน้าตาก็หล่อ <laughs> ไม่ใช่
แม่ฮะของหมูนะของหมูเนี่ยฮะของหมู
อ๋ออ๋อหน้าตาของหมูสเต๊กก็น่ากินมากเลยค่ะท่านผู้ชมขอบอก
อ่า ครับนี่รายการอะไรนะผมลืมแล้ว
รายการเดินสายแดกอืม
โอ้ครับมันมันเข้าคอนคอนเซ็ปต์พอดี
ถึงบอกว่า อยู่กับท่านนี่จะพูดแดกมันก็อะไรอยู่แต่ก็แดกอะค่ะแดกรับประทานไม่ได้ค่ะมันไม่เข้าคอนเซ็ปต์ของ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ รับประทานมันไม่อร่อยฮะต้องต้องแดก
ค่ะมันมันไม่เข้าคอนเซ็ปต์ของบานเย็นด้วยค่ะบานเย็นคนอีสานแบบ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แดกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับจังหวะว่าผม speak อีสานไม่ได้ไม่งั้นจะได้อรรถรสนิดนึงนะครับ
โอเค เอ้ยด็อก โอ้ยบ่เป็นยังค่ะ
ครับ
เอ่
ตอนนี้เราก็มาลง
อ
แดกตามรายการกันดีไหม
ค่ะเราจะมาแดกกันแล้วทีเนี้ย
อ่ามาเดี๋ยวผมว่าไปหาที่นั่ง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแดกเสร็จแล้วจะ บอกท่านผู้ชมว่าอร่อยมากมายแค่ไหนแซ่บซำไหน
ครับงั้นเดี๋ยวผมให้ให้แม่บรรเจลองชิมดูก่อน้
โอ ยท่านผู้ว่าส่งให้แดกอย่างเงี้ยโอ้โหไม่หมดจานจะได้ไหมเนี่ย
อืมนี่ครับดูน้ำจิ้มนะฮะดูน้ำจิ้มนะครับ
โอ้โหน้ำจิ้มอืม
นะฮะ
อ้าวไม่ใช่ป้อนเหรอ
แม่ดูน้ำจิ้มนะเข้มข้นขนาดไหนโอ้นะครับนี่ครับโอ้
โอ้คิดว่าจะป้อนอ้าปากเลยเนี่ยโอ้โห
นะครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับรสชาติอ่าต้องบอกต้องบอกท่านผู้ชมด้วย
อะไรนะคะ เดี๋ยวต้องหมดจานนี้แน่นอนวันนี้
ไปครับงั้นเราไปนั่งแดกกันให้เต็มที่ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งแป๊บๆคำไหน
ครับ ครับ